สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผมก็พบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore เหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับก็วันที่ เจ็ด เดือนกุมภาพันธ์นะครับก็จะมาวิเคราะห์ในคู่ของซาแลนิตาน่านะครับพบกับยูเวนตุสนะครับวันนี้นะครับผมในกันโซซิเรียอานะครับโอเค มากรอกข้อมูลกันเลยนะครับผมอันนี้ก็ทางเจ้าบ้านนะครับทางเจ้าบ้านนะครับซาแลนิตาน่านะครับผมทำได้ หก ประตูใน ห้า นัดหลังสุดนะครับยูเว่ทำได้ เจ็ด นะครับผมอันดับคะแนนของเจ้าบ้านนะครับอันดับ สิบหก ครับผมคะแนน ยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนยูเว่ครับผมอันดับ สิบสาม นะครับคะแนน ยี่สิบสาม นะครับราคานะครับผมก็เป็นทางของทีมเยือนนะครับยูเว่นะครับต่อที่ หนึ่ง ลูกนะครับวันนี้ราคาสูงต่ำนะครับ สองจุดห้า นะครับโอเค สำหรับผลการคำนวณคู่ซาแลนิตาน่านะครับพบกับยูเวนตุสนะครับก็ออกมาแล้วจะมีโอกาสสกอร์สูงนะครับ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แนะนำสูงแรกก็พอนะครับส่วนโอกาสที่จะชนะนะครับก็เป็นทางของยูเว่นะครับมีอยู่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเจ้าบ้านซาแลนิตาน่านะครับผมมีอยู่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ก็แนะนำให้เล่นตามโปรแกรมไปได้เลยนะครับไปเล่นที่ยูเว่นะครับแล้วก็ไปเล่นที่สูงแรกนะครับผมอาจจะมีสูงเต็มราคานะครับผมก็ลองไปคำนวณดูอีกทีนะครับผมสำหรับโปรแกรมนะครับวันนี้ให้ออกมาประมาณนี้นะครับใครที่คิดว่าคู่นี้จะออกมาเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ทายกันได้นะครับที่ลิงก์ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมโอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับใครที่อยากได้โปรแกรมอยากได้แอปตัวนี้นะครับก็ทักเข้ามาขอรับได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับหรือลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมโอเคครับผมแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ